สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูสภาพเมื่อคืนฝนตกหนักมาก เราก็ลุกมาแต่เช้าครับ สูบน้ำต่อ ด้วย ร่องรอยฝนเมื่อคืน เมื่อคืนเราก็ จอดไว้ตรงนี้แหละครับ ตอนเช้ามาแล้วก็สตาร์ทต่อเลยครับ ลุยต่อ ก็ใช้ เจ้าสูบ รถไถซิ่ง <laughs> กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ วันนี้น่าจะน่าจะแห้งนะ หนึ่งวันเต็มๆแหละ เดี๋ยวมาดูท่อมันออก เต็มสูบครับ รอบเครื่องอยู่ที่ เก้าร้อยรอบไม่ถึงพันนะ สตาร์ททิ้งไว้เฉย เห็นไหม ออกเต็มสูบแบบนี้ก็ ไม่นานครับ น้ำเยอะๆขนาดนี้ น้ำมันก็ ประมาณหนึ่งพัน ถึงหรือเปล่าไม่รู้ เราซื้อมาห้าร้อยเติมห้าร้อย หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งสองร้อยห้าสิบ ได้ขนาดนี้ครับ นี่สำหรับการติดตั้งก็เป็นอย่างนี้แหละ สายพานเราก็ระบบไขว้เอานะ ลากพญานาคอันนี้สามารถลากได้สองสามตัวเลยนะ ถ้ามีพญานาคมาอีกก็ ใช้ร่องนี้ครับ มาต่อตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ลากได้สองตัวเลย สามตัวก็ได้ อันนี้เรามีท่อเดียวครับ แต่ก็ออกเยอะนะ ถ้าอยากให้แห้งเร็วก็หามาอีก หามาอีกท่อหนึ่ง สองท่อไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะขุดลงไป ลงลงไปอีกประมาณสามเมตรครับ แต่งสระให้เรียบร้อย สระก็ไม่ ไม่กว้างเท่าไหร่นะ นิดหน่อย ถือว่า ถือว่าประสบความสำเร็จครับ อันนี้เราก็ทำมาหลายปีแล้ว บางคนเขาก็ทำแบบมาตรฐานไปเลยก็คือเชื่อมโครงมาเลยครับ แล้วก็มาเสียบเข้า กับแกนนี้เลยแต่ว่าเรา ประหยัดต้นทุน เราประหยัดต้นทุนก็คือเอาแค่ มอลลี่ เพลา แล้วก็ เหล็กฉาก ตรงแขนด้านด้านหลังนะ กับสายพาน สายพานนี่ก็ใช้ยาวเหมือนกัน ถ้าสั้นไปมันก็ติดล้อ ให้มันยาวๆหน่อย น้ำก็ไหล เต็มแรงกัน ถือว่า ถ้าใช้สูบเดียวประหยัดกว่านี้หรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่เราใช้ตัวเนี้ย สูบเดียวน่าจะประหยัดกว่านิดหน่อยแค่นั้นแหละ แต่เคลื่อนย้ายค่อนข้างจะลำบากอันนี้มาปุ๊บ แมคโครทำทางลงมาแล้วก็ เอารถไถลงมาแล้วก็ตั้งเลยเลยง่าย ไม่ต้องใช้รถไถนาเดินตามมานะ แบบนี้สบายเลยครับ ใครจะเอาไปดัดแปลงแก้ไข ยังไงก็ เอาทำได้เลยครับ ง่ายๆสูบน้ำเข้านาสูบน้ำออกจากสระสูบน้ำจับปลา ได้หมดครับ ขอให้มีสถานที่ ในการยืนของรถไถ